อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Nest Channel ของเรานะครับกับเกม Intersection Controller นะครับ เป็นตอนที่สองนะครับ เราจะสร้างสี่แยกไฟแดงนะครับที่แบบแถวบ้านเราก็ชอบทำนะฮะ เราจะมาดูนะว่ามันเราจะสร้างให้ทุกคนได้ดูกัน เราจะมาแชร์ในนี้ด้วย เนาะอ่า ที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เริ่มเลยครับ New Map เนาะ layer อันนี้เป็นแบบเป็นพื้นปกติ ไซส์สองนะครับ อันนี้เราจะไม่ตัด เพื่อให้ได้อรรถรสนะครับ มีอรรถรสที่แบบว่ารับชมได้ จริงจังกันหน่อย โอเค ก็รอคลิปไปวันนี้นะครับผมจะปรับให้ทำอะไรให้มัน ไม่รู้ว่าแอดมินเป็นคนว่าผมเป็นคนแรกของประเทศไทยหรือเปล่าที่เล่นเกมนี้นั่นแหละ เพราะว่าเพื่อนผมก็ไม่มีใครเล่นเลย แล้วก็ไม่เห็นยูทูบเบอร์คนไหนก็ทำนะ อันนี้เวอร์ชั่น ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมาเลย ใหม่จริงๆมันอัปเดตมาสัปดาห์กว่าละ นะครับ จราจรนี่เยอะมาก ผิดผิด <laughs> นิดนึงนิดนึง โอ้ย นั่นไงนกจะมา เปิดหม้อข้าวอีกแล้ว โอ้ยผิดผิด จะตั้งค่าแบบไหนก็รอรับชมกันเป็นตอนต่อไปนะครับ มีบอกเลยเหรอ อย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย สักครู่นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนมีอะไร โอ้ย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ อยากรู้ว่าเล้าไก่กับคอกเล้าเป็ดคอกหมูอะไรอย่างนี้เป็นอย่างไรที่หลังบ้านนะครับ ก็ไปดูใน คลิปย้อนหลังของพวกเราได้นะ <laughs> ผมทำไม่อยู่ เดี๋ยวผมจะขึ้นในแนะนำให้ <laughs> ตอนนี้ก็มาบุกขี่ ไปหน้าบ้านทำสตูทำคลิปกันต่อนะครับ เพราะว่า แต่ตอนนี้เราก็งดคลิปนอกสถานที่นะครับ เพราะว่ามาตรการของกสทชกับสบคนะ งดทำ นอกสถานที่ในสตูดิโอก็ไม่เกินห้าคน วันนี้เราก็ทำคลิปคนเดียวซะเลย <laughs> เป็นวันหลายวันแล้วจริงๆทำแต่ช่วงแรกๆก็ทำคนเดียว คอนเทนต์ใหม่ๆทำไม่ได้เลย ทั้งประเทศ อืม ก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาผิด โอ้ชิปแล้ว ใกล้เกินใกล้เกิน ใกล้แล้ว นี่แหละ เราก็แค่ที่จริงน่าจะคัดลอกได้เนาะ ถ้าคัดลอกได้นี่ง่ายเลย ไม่รู้จะมองออกหรือเปล่าเนาะนี่ มาแล้ว นี่แหละ ก็เหลือแค่ตกแต่งกับ อืม แค่ตกแต่งครับ โอเคทดสอบทางแค่นั้นแหละ มองยากนิดนึงเนาะ ก็ เอาตามความจริงมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เสียวอย่างเดียวเสียวเมมเต็มแล้วนะนี่ บันทึกคลิปนานมากกว่าที่เคยทำมา นะครับ เราก็ถ้าขี้เกียจทำอะไรนะครับ ขี้เกียจจะใส่บ้านอะไรเงี้ยก็ ใส่ต้นไม้ไปแค่นั้นแหละ <laughs> พับไปเยอะที่สุด ใช้ต้นไม้สีแปลกๆเข้าไว้ เนี่ยนะครับ <laughs> ก็จะกลบได้นิดหน่อย ใส่บุ้งซัวๆไปเลยนะครับ อันนี้วิธีส่วนตัวนะ <laughs> นี่แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่มั่วหมดเลย <laughs> นะครับ แล้วก็ใส่เสาอะไรลงไปเนาะ มีองค์ประกอบนิดหน่อยก็ยังดี นี่แหละแค่นี้ อ้าวใน Channel ก็ขอ เอ่อ เราก็จะลองดูรถนะครับ อ่า นี่ครับแยกเสร็จแล้ว ฝั่งซ้ายตรงนี้เราก็เว้นว่างแค่ตั้งใจเว้นนะครับ <laughs> นี่แหละ ผลงานของเรา อืม ยังไม่ลืมลืม ลืมไฟแดง โอ้ยตาย <laughs> ว่าจะจบแล้ว เจือกลืมไฟแดง <laughs> โอ้ยตายตายตาย ตาย <laughs> เคยทำคลิปนี้อยู่กัน เคยทำแบบนี้อยู่นะ แต่ว่า ไม่ได้ทำนาน อ้าวนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นชื่อคลิปคลิป อันนี้ชื่อเกมว่าอะไรนะ ชื่อแมปว่าอะไรนะครับ ก็รอลุ้นใน YouTube นะครับ ผมจะปักหมุดเอาไว้ให้ โอเค นะครับ ส่วนอยู่ในเกม Intersection Controller นะครับ ค้นหาในโหมด Simulate Simulation หรือ Simulator นี่แหละเนาะ อ่ะเราก็จะไปกันเพียงเท่านี้นะครับ ผมตั้งค่าในแมปแหละ เพราะว่าแต่คลิปนี้ผมก็ทำไว้แค่นี้เพราะเมมจะเต็มนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย